ลีน่านะคะ เริ่มต้นจากเข้ามาซื้อของใช้นะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์โสมเกาหลีตังกุยพลัสนะคะ ตอนนั้นเป็นตังกุยจับนะคะ ให้คุณแม่ทาน คุณแม่ทานดีตัวเองทานด้วยสุขภาพดีขึ้นนะคะ ก็เข้ามานั่งรับฟังนะคะ แผนงานธุรกิจเหมือนกับที่ทุกท่านนั่งอยู่ค่ะ ก็ได้รู้ว่าอ๋อระบบแผนการตลาดเป็นแบบนี้ แล้วก็บอกตัวเองว่าถ้าแผนมันเป็นแบบนี้ระบบรายได้มันเป็นแบบนี้ ฉันน่าจะทำได้ นะคะ คิดแค่นั้นนะคะ ก็เริ่มต้นเรียนรู้ศึกษาแล้วก็ลงมือทำค่ะ เราก็ประสบความสำเร็จก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งประสบความสำเร็จในระดับสูงสุดก็คือ King Dragon หรือมังกรฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นค่ะทุกท่านนะคะที่นั่งฟังอยู่วันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะรับโอกาสดีๆ ให้กับตัวเองแล้วก็ประสบความสำเร็จได้สูงสุดตามที่ท่านต้องการปรบมือให้กับโอกาสดีๆสำหรับทุกคนค่ะ นะคะ เขาบอกว่า1คนตัดสินใจหลายคนโชคดีนะคะ
โชคดี
วันนี้เราจะมารับฟังข้อมูลเพื่อการตัดสินใจนะคะ อาจจะ